นี่ครับผมซื้อบอนะนกับคิรปัตผ่านนอกอดีตเคยเห็นงานประจาเป็นประกงานสมุดจุดศูนย์บริการของศูนย์บริการหนึ่งตอนที่เห็นงานอยู่กับยืนเห็นงานบิดมือบิดเป็นยืนแต่สะอบดใบครับต่สวมาหมก็ตยืนเห็นงานปนีมันเริมมีอาการแบบว่าปวดคอเข้าปวดขาปวดแข้งปนีมันเริ่มปวดหลายก็เลยแบบว่าอยากลองหาปลิสภัณฑ์มากินเพื่อจะค้องเสียการดีขึ้น ทั่นี้ไปเพอมูมูมันแนะนาผลิตพันธุ์ตัวหนึ่งมาก็คือผลิตพันธุ์วีโนตัวนี้ที่ขอแนะน,นํามาพรานี่พอฟังมูแนะนํ้มากเลยมาตัวนี้มันจะน่านจะซอยได้เพราะว่ามูบอกว่ามันซอยอาการบวมแดงปวดขอเข้าเอวเสพเป็นเก่ามูนี่มั่นซอยได้เปิดเลยวันนี้ผมเลยลองเอามาก,กินบเบงพอะกินเบงได้ประมันพันไปอาทิตย์หนึ่งอาการที่เคยเป็นมาเริ่มดีขึ้นเมื่แม้ว่าจะเป็นปวดขาปวดเข้าปวดหลัง แต่อาการเทียนชัดเจนสำหรับผมคือปวดเข้าสิผมเป็นมาโดนเหลาทีมันวายให้ผมกินในอาทิตย์หนึ่งมันเริ่มดีขึ้นหรืว่าก็เริ่มไ่ปวดเริ่มขยับเส้สีก็เริ่มเศ้าปวดแล้ววันนี้ผมไลยบอกพี่น้องว่าเนี่ยตัวเนี่ยพี่น้องเป็นอาการคือผมผมก็อยากให้ลองเบิ้งตัวนี้วีนูลองเบิง้งนะครับวีนูซอจจยกาดจิซอยเจ้าได้